สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวเกม กับเกมที่มีชื่อว่า Girl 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 ในเกมนี้ก็เป็นเกมจีบหนุ่มๆสุดน่ารักในชุดเมดอบอุ่นหัวใจ แต่เกมนี้เป็นเกมจีบหนุ่มไม่ใช่ชายหญิงแต่เป็นชายชาย เอิมแต่ว่า แค่น่ารักก็พอปะสำหรับใครที่ไม่ชอบแนวนี้หรือรับไม่ได้ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลย เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเฮ้ย Girl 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 เอา Girl เดียวก็พอ เป็นเกมจีบหนุ่ม ถึงในเกมจะใช้สรรพนามว่า she แทน he ก็เถอะ โดยเกมนี้ก็มีฉาก สิบแปด บวกด้วย เป็นเกมแนวจีบหนุ่มสาวแบบ Visual Novel สำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมแนว Visual Novel นะครับ อธิบายง่ายๆก็คือ เกมคล้ายกับการอ่านนิยาย คือเน้นการอ่านเป็นหลัก ภาพเป็นแค่ส่วนเสริม และ choice ในการเลือกตอบมีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่องภายในเกม โดยภาพเกมนี้ก็เป็นสไตล์แบบอนิเมะญี่ปุ่น ตัวภาพเวลาคุยกับตัวละครจะเป็นแบบ Live ทู ดี คือตัวละครจะมีการขยับไปขยับมา มีการกระพริบตาเคลื่อนไหวนิดหน่อย ดูมีชีวิตชีวา ปกติเกม Visual Novel ตัวละครมันจะเป็นแค่ภาพนิ่งนะครับ แต่เกมนี้มาแบบ Live ทู ดี เลย บทอัศจรรย์ก็จะเป็นภาพนิ่งเล่าเรื่องตัวละครคุยกัน เกมนี้มีดนตรีประกอบ ถึงจะไม่เยอะแต่ก็ฟังได้สบายๆ แบบร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่ เพราะมันเป็นเกมจีบหนุ่มในร้านเมดคาเฟ่ อ้อแล้วก็เกมนี้ไม่มีซับไทยนะครับ มีแต่อังกฤษ อ่านกันแบบอ้วกแตก ส่วนข้อเสียก็ไว้คุยท้ายคลิปกันนะครับ ต่อมากันที่เนื้อเรื่อง เรื่องย่อ เราจะได้รับบทเป็นบัณฑิตหนุ่มจบใหม่ ที่งานแรกคือการบริหารร้านคาเฟ่ใกล้เจ๊ง ซึ่งเนื้อเรื่องในการบริหารคาเฟ่ก็สำคัญพอๆกับความสัมพันธ์ของตัวละครเลย ดังนั้นการเลือกตอบของคุณจะส่งผลมาก เช่น ถ้าคุณเอาแต่ห่วงร้าน สาวก็หาย ซึ่งคุณเอาแต่ห่วงสาว ร้านก็เจ๊ง แต่ไม่เป็นไรครับเกมนี้เราสามารถเซฟได้ทุกเมื่อ ทุกที่ทุกเวลา ทุก choice ที่เราตอบก็ได้ เอาละครับสุดท้าย เรามาแนะนำ maid สาวๆหนุ่มๆกันดีกว่า โดยร้านนี้ก็จะมี สี่ คนนะครับ คาดุกิเซนะ นานาเซะนางิสะ อายาเซะยุสุ และฮายาซากะคาเอเดะ เอาละครับถึงเวลาเลือกแล้ว หรือจะเหมาหมดก็ได้ แล้วก็ทาง Twitter ของเกมนี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็โพสต์ต่อต้าน เอ ไอ วาดรูปอยู่เลย เขาเขียนประมาณว่านักวาดรูปกว่าจะสร้างสรรค์ผลงานมาได้ เสียทั้งหยาดเหงื่อ เสียทั้งน้ำตา ทางเรายังสนับสนุนนักวาดต่อไป ก็ประมาณนี้ และรูปภาพล่าสุดอย่างกับคำสาปของช่องผมคือทำเกมไหนแล้วก็เกมนั้นจะอัปเดต ก็ดีคำสาปที่ดี ประมาณ สี่ถึงห้า วันที่แล้วก็มีแบบร่างภาพใหม่ของเซนะคุง ดี แอล ซี สินะ มากันที่ข้อเสียของเกมนี้ เริ่มมาที่ภาพ Light ทู ดี ที่เวลาเปลี่ยนท่า pose แล้วมันแปลกๆนะครับทำไมเขาเอาภาพมันมา cross กันเนี่ย แทนที่จะแบบเปลี่ยนไปเลยแบบ VTuber หรือนั่นมันทุนต่างกัน ไม่รู้สิ แล้วก็อันนี้นิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นการเอาแต่ใจของผมก็ได้ ไอคอนเวลาเปลี่ยนเป็นชุดลำลองเนี่ยมันไม่เปลี่ยนตามทำให้บางทีมันก็ไม่เข้ากับบรรยากาศ แต่ผมอาจจะมากไปมั้ง สุดท้ายเรื่อง interface แค่มาตอนแรกก็งงแล้วนะครับ ไอสัญลักษณ์ข้างหน้านี่มันคืออะไรกันเนี่ย ใครรู้ช่วยบอกที อย่างน้อยก็น่าจะมีแนะนำการเล่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญปุ่มปิดอยู่ตรงไหนวะ ผมจะปิดเกมหรือว่าเข้าหน้าเมนูไม่ได้ เฉลยก็คือปุ่ม backspace ครับ หรือปุ่มลบเนี่ยแหละ แล้วเอ็งไม่บอกตั้งแต่แรก กด escape กด space bar กด enter ไม่ได้เลย ต้องมานั่งไล่ปุ่มโอ้โห